วันนี้มากินหมูกระทะฉลอง 500 ซับ วันนี้พี่สาวเป็นคนพามา ซึ่งแน่นอนว่าวิวที่นี่มันสวยมาก ซึ่งเราชอบมากเลยแหละ เครื่องมาแล้ว แน่ๆ เขาได้เอาเนื้อมาเสิร์ฟให้พวกเราก่อน เอาไว้เป็นออเดิร์ฟรอ มีน้ำ มีผัก มีหมู บอกเลยน่ากินมากๆ อันนี้เป็นร้านแรกเลยนะที่เรามากินบนดอยกันนะ ดอยผาแตก ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างติดบ้าน เราเลยค่อนข้างไม่ค่อยออกมาเที่ยวกับแม่ ส่วนใหญ่มา ถ้ามาไกลสุดก็คงมากับแม่และมากับพ่อ ถ้ามากับพี่สาวนี่คือครั้งแรกเลยค่ะ คำแรกที่เข้าปากนี่คือแบบน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก หมูก็นุ่มกรอบกำลังดี ใครที่แบบว่าอยู่ภาคเหนือแล้วแนะนำเลยค่ะ ผาแตกนะจ๊ะ ถ้ายิ่งเป็นตอนกลางคืนนะวิวสวยมาก แต่บอกเลยว่าหมูนางอร่อยนะ เห็ดก็อร่อย อร่อยมาก แนะนำ ไอเรานี่ก็กินไม่หยุดเลยเนาะ คือจริงๆ อะ เราเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะมาก แล้วคลิปนี้ก็อาจจะกินเยอะด้วย <laughs> กลางคืนแล้วคือวิวสวยมาก บอกตามตรงนะ ถ้ายิ่งแบบถ่ายกล้องตอนคืนได้มันจะวิวสวยมากเลยอะ อันนี้ยอมรับ แล้วเรายิ่งเป็นคนที่ชอบวิวแบบบนดอยอะไรอย่างเงี้ย อากาศมันก็เย็นสบาย แต่ขาลงนี่หนาวเจี๊ยบเลยจ้า <laughs> ก็ยังไม่หยุดกินนะจ้า ขอกล่าวคำอำลาด้วยวิวอันสวยงามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเนาะ